เรียบร้อยนี่เลยนะครับสุดยอดไปเลยนะครับคุณได้รับดาบคาตานะเขียวแล้วนี่ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมนี้ เฮ้ยสุดยอดไปเลยครับผม ยังไง เรียบร้อยได้รับเรียบร้อยนะครับสำหรับแพ็ค Shadow Riding นั่นเองนะครับโอ้โหอย่างเท่ ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นะครับในส่วนคลิปนี้โอ้โหมีกิจกรรมเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับในส่วนคลิปนี้พี่จะมาสอนรับของฟรีนะครับแล้วก็จะมาในส่วนรีวิวกิจกรรมคาตานะสายเขียวนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเซ็ตที่มาใหม่ล่าสุดด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาสุ่มให้ดูเลยเป็นแนวทางให้ดูเลยว่าจะหมดกันกี่เพชรนั่นเองนะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้จบกันด้วยนะครับถ้าใครดูจบก็รอลุ้นรับเพชรได้เลยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวพี่ขอไปดูในส่วนกิจกรรมในส่วนตู้สุ่มมันก่อนเลยนะครับ ตู้สุ่มที่มาใหม่ก็คือตู้สุ่ม Diamond Royal นั่นเองนะครับนี่เป็นไง เป็นชุดมาใหม่เลยนะครับผมโอ้โหอย่างเท่ นี่แฟชั่นเผ่าพันธุ์นักล่าเงามืดนั่นเองก็มาพร้อมกับท่าทางขี่ม้านะครับผมโอ้โหโคตรเท่ไหนดูใหม่อีกทีดิเนี่ยดู เฮ้ย โคตรเท่ แพ็ค Shadow Riding ครับผม นี่ ก็จะมีเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้าผ้าปิดปากแล้วก็หมวกนั่นเองนะครับเหมือนทรงคาร์บอยเลยนะครับผมโอ้ยอย่างแจ่มเลยนะครับถือปืนลูกซองควงด้วยมาเดี๋ยวพี่ขอสุ่ม10คูปองเลยแล้วกันนะครับเผื่อจะออกแบบคลิปที่ผ่านมาทีเดียวออกนะครับมาไป พึบ ยังไงมาหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยังไงครับโอ้โหมีซ้ำด้วยเฮ้ย เฮ้ย ครั้งแรกก็เกลือเลยครับผม มาไม่เป็นไร ไปต่อครั้งที่สองครับผม ไปต่อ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 ปุ๊บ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  ได้หรือเปล่ามาต้องมาแล้วต้องมาแล้ว ปึ๊บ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  เฮ้ย ท่าทางซ้ำว่ะไปอีก เอาจนได้วันเนี้ย ไป เฮ้ยเฮ้ยดิโอ้เช่าว่ะไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาถาวรไป เฮ้ย เหลือ45ใบ เฮ้ยมาสุดยอดไปเลยครับผม อ้าว โอ้ยเรานึกว่าชุดบ้าเอ้ยไปอีก10ใบครับผมไป ไม่ได้อีกไปอีก เฮ้ยสุดยอดไปเลยครับผม ยังไง เรียบร้อยได้รับเรียบร้อยนะครับสำหรับแพ็ค Shadow Riding นั่นเองนะครับโอ้โหอย่างเท่ โอ้ยเอาจ้าเปิดเรียบร้อยนี่เลยนะครับผมรับเรียบร้อยนะครับใช้ทันทีไปเลยนะครับผมอ่ะโอ้โหหมดไปกี่กล่องวันนี้ประมาณ70อ่ะตีไปประมาณ70นะครับก็ จะประมาณนี้สำหรับในส่วนตู้สุ่ม Diamond Royale นั่นเองนะครับผมมาแล้วก็เดี๋ยวพี่จะพามาสอนรับของฟรีกันดีกว่านะเฮ้ยอย่างเท่ว่ะเฮ้ยเป็นไง โคตรเอาอ่ะเดี๋ยวพี่พามารับของฟรีกันดีกว่านะครับในส่วนตัวละครฟรีๆนั่นเองครับมีให้รับทุกวันเลยนะครับในส่วน ตรงนี้นะเห็นไหมกดรับไปเลยนี่เนี่ยกดรับได้ทุกตัวเลยนะครับผมเห็นไหม นี่เลยก็ประมาณนี้แหละได้ทุกตัวเป็น ทดลองเช่านะครับผม3วันเท่านั้นเองนะครับก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้หลายๆวันเนาะแล้วก็ในส่วนนะครับวันที่8เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนตัวละครตัวนี้นะครับผมตัวละครที่ collab นะครับผมก็จะมีใจนะครับโจต้าเคนะครับสกายเลอร์อโลกนะครับโคโน่นั่นเองนะครับ6ตัวนี้นะครับที่น้องๆชอบเล่นนะครับก็จะมีแจกให้ทดลอง3วันนะครับในวันที่8เวลาตี 4เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ ในส่วนตัวละครถาวรเนี่ยก็คือวันที่8เวลาตี 4เป็นต้นไปนะครับก็คือจะได้ เป็นแบบกล่องสุ่มนั่นเองนะไม่มีได้ซ้ำแน่นอน 100% นะจีมบอกเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ ถ้าเรามีทุกตัวแล้วเนี่ยก็คือจะได้ตัวที่ยังไม่มีนั่นเองนะครับก็รอกันได้เลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ ถ้าเรามีทุกตัวแล้วจะได้เป็นการ์ดทองตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมเก็บโทเค็นกันด้วยนะครับนี่เก็บโทเค็นก็จะมี login นะครับลงเล่นนะครับผมทำ damage ต่างๆ ลง อยู่ในเกม 60 นาที 2 ชั่วโมงนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้แล้วก็นำมาแลกในส่วนนี้ได้นะครับเป็นการ์ดทองนั่นเองนะครับหรือว่าใครจะแลกเป็นชิ้นส่วนหรือว่าตั๋วต่างๆ ได้หมดเลยนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับแล้วก็มีอะไรหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนดาบคาตานะสายเขียวนะครับพี่บอกเลยว่าสุดแล้วก็ไอวอลนะครับผมที่พลาดไม่ได้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม เดี๋ยวพี่พาไปสุ่มให้ดูเลยแล้วก็กิจกรรมอีกอันนึงนะครับผมก็คือหมัดน้ำแข็งนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้สุ่มเนี่ยรีบเลยนะครับรีบเลยแล้วก็เร็วๆนี้นะครับ ในส่วนนะครับปืนอัปเกรดก็คือปืนลูกซองยาวจะเข้ามาแน่นอน 100% นะครับก็คือเจมได้โพสต์หน้าเพจกันในหน้า Free Fire เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือจะมาแน่นอนนะครับผมไม่รู้ว่ามาวันไหนแต่ว่าภายในเดือนนี้แน่นอน แล้วก็ในส่วนวันที่ 22 นะครับก็จะเป็นในส่วนการแข่งขันนะครับ Free Fire Pro เอ้ยไม่ใช่ Free Fire Pro League เดียว Free Fire World Series 2021 นั่นเองที่ประเทศสิงคโปร์นั่นเองครับประเทศไทยก็ส่งเข้าร่วม 2 ทีมนะครับก็คือทีม AAA นะครับผมแล้วก็ทีม Evo Esport นั่นเอง 2 ทีมก็อย่าลืมส่งกำลังใจกำลังเชียร์ไปเชียร์กันด้วยนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรา 2 ทีมเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนดาบคาตานะเขียวสายเขียวนี้กว่าแล้วก็ไอวอลเขียวแล้วก็ของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลย ในส่วนกิจกรรมนี้เล่นยังไง ก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยพี่บอกเลยเริ่มต้นเพียงนะครับเท่าไหร่ครับผม ตามปกเลยครับผมไม่พูดเยอะครับผมมาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผม ไปครับผมเริ่มหมุนครับผมไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะออกวะเฮ้ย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  เรียบร้อยครับผมนี่ยินดีด้วยคุณได้ 1,800 เพชรโอ้โห นะครับนะ
ส่วนวิธีเติมง่ายๆครับผมก็ตามนี้ครับผมนี่เข้ามาที่เติมเงินนะครับกดที่ซองของขวัญตามวิธีทำตามนี้เลยนะครับง่ายๆตามนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมเข้ามาสุ่มกันด้วยนะครับออกโคตรง่าย 100% ก็คือเว็บนะครับ Limited Zone นั่นเองนะครับผม
โอเคนะครับก็กิจกรรมมาที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่เลยนะครับเป็นตำนานที่สาบสูญนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนการเล่นกิจกรรมแบบนี้นะครับก็คือ refresh ฟรี1ครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็ค่าเปิดเนี่ย29นะครับก็จะมี3ราคาเลยนะครับผมอ่ะพี่เปิดมาครั้งแรกโอ้โหเป็นกระเป๋าแดงนั่นเองนะครับผมโอ้โหกระเป๋าแบนนี่กีตาร์นั่นเองนะครับ เราต้อง refresh ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจออะไรนะ ดาบคาตานะหรือไอวอลนั่นเองนะครับมาพี่ขอ refresh ฟรีไปก่อนครั้งแรกนะครับไป โอ้โห ล่ม refresh 19เพชรไปครับผมวันนี้มีงบอยู่ 2,200 นะ ไป ไปครับผม เฮ้ยท่าทาง ไปครับผม refresh ไป refresh ไปเรื่อยๆ ก็คือเราต้องเอาอันที่เราอยากได้จริงๆก่อนนะไม่ใช่ว่าจะไปเปิดเล่นนะครับเพราะว่ามันต้องเปิดให้หมดเลยนะครับถ้าเราเปิดใบแรกแล้วนะครับผมเนาะน้องเข้าใจนะครับเราต้อง refresh ไปเลยเอ้าไอวอมา เอาดีไหมวะ มัน700เลยนะ ถ้าเอาเนี่ยคือ700เลยนะ พี่อยากได้ดาบคาตานะว่ะ เอาไงดีวะเดี๋ยวไอวอลค่อยมาเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอ refresh หาดาบคาตานะก่อนนะครับมา ไป refresh ไปครับผม หมดไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยกับการ refresh เนี่ย ไปปิดแจ้งเตือนแล้วกันไป ชุดอะไรเนี่ย เฮ้ยปิดแอนิเมชันไป โอ้โห airboard ไม่ใช่นะเราต้อง refresh แล้วก็มาเปิดอีกนะลุ้น2ต่ออ่ะต้องลุ้น2ต่อนะครับผม บัตรเป็นชื่อไป สัตว์เลี้ยง เฮ้ย ชุด โอ้โหพี่อยากได้ดาบเฮ้ยมาแล้ว ดาบคาตานะนี่ เฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวเฮ้ยเปิดเลยแล้วกันเอาไหนดีวะขอเป็น ขวาร้ายซ้ายดีเปิดขอเป็นดาบคาตานะ29เพชรโอ้โห ไปต่อ199โอ้อันสุดท้ายแน่นอนนะครับเปิด เรียบร้อยนี่เลยนะครับสุดยอดไปเลยนะครับคุณได้รับดาบคาตานะเขียวแล้วนี่ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมนี้โอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับดาบคาตานะสายเขียวนะครับแล้วก็ในส่วนไอวอลสายเขียวนะครับโอ้โหพี่บอกเลยว่าถ้านำไปเล่นด้วยกันนะครับไอวอลเนี่ยไอวอลแล้วก็ดาบคาตานะสีเขียวเนี่ยดาบคาตานะสายเขียวเนี่ยนะครับพี่บอกเลยว่าโคตรเข้ากันนะครับแต่ว่าสายไฮไลท์นะครับหรือว่าสาย สายเก็บ rank เนี่ยนะครับไม่ควรเอาไปเล่นนะครับสำหรับไอวอลตัวนี้มันเพราะมันเด่นมันแบบมันเห็นมาแต่ไกลเลยอะนะครับแต่ว่าสายแบบสายโชว์สาย act เนี่ยเอาไปได้เลยนะครับพี่บอกเลยว่าเด่นแน่นอนนะครับถือพร้อมกับดาบคาตานะสีเขียวเนี่ยพี่บอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับโอเคเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดแล้วก็ย้ำกันอีกรอบนะครับสำหรับใครอยากได้เพชรฟรีคลิปนี้ถ้าครบ 50,000 วิวนะครับพี่แจกเลขบัตรการีน่าใต้คลิปนี้ทันทีเลยนะครับ3รางวัลเลยฟรีๆนะพี่จะปักหมุดให้เลยแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากสุ่มเว็บที่พี่บอกไปต้นคลิปนะครับอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมนะครับเติมเงินให้ถูกวิธีกันด้วยนะครับเติมเงินผ่าน
Chegou a hora.
wallet นะครับซองของขวัญเองนะครับผมนะมีสอนในเว็บเลยนะครับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยดูช้าๆนะครับดูช้าๆจะเข้าใจเองนะครับผมยิ่งฝากเยอะยิ่งมีโอกาสเยอะสุ่มเพียง9เครดิตเท่านั้นเองรางวัลใหญ่ 14,778 เพชรเลยนะครับตามที่พี่สุ่มให้ดูเลยนะครับโอ้โหโคตรดวงดีอะนะครับออกโคตรไวออกโคตรง่ายสำหรับเว็บนะครับ Limited Zone นั่นเองจำให้ขึ้นใจนะครับเว็บ Limited Zone ไม่ล็อกไม่เกียนนะครับไม่เกลือแน่นอน 100% นั่นเองนะครับการันตีจากช่อง BreeS Channel เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับกิจกรรมแจกเพชรพี่บอกไปเมื่อกี้เลยย้ำกันอีกรอบกดติดตามกดกระดิ่งช่อง BreeS Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องสำรองพี่ด้วยนะครับช่อง BreeS Channel X2 นั่นเองนะครับใต้คลิปนี้เลยไม่มีช่อง 3 ช่อง 4 นะครับมีช่องหลักแล้วก็ช่องรองก็คือช่อง Beat X2 นั่นเอง BreeS Channel X2 นั่นเองมีแค่นี้ถ้าเป็นช่องอื่นนะครับไม่ใช่ช่องพี่นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอาจจะเป็นคลิปตอนเย็นก็ได้นะครับว่าจะสอนอะไรก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมเนาะ นะครับผมก็มารีวิวประมาณนี้ในส่วนวันที่8เนี่ยรอกันได้เลยเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับแล้วก็มารีวิวกิจกรรมต่างๆสำหรับสายฟรีนะครับแล้วก็ในส่วนถ้านะครับถ้ากิจกรรมในส่วนปืนอัปเกรดเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะรีบมารีวิวเลยนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมอันนึงเนาะในส่วนนี้นะครับใครที่อยากได้เสื้อนะครับแจ็คเก็ตนะครับผมยังไม่หมดกิจกรรมนะครับผมรีบเลยนะ รีบมานะครับผมใครที่อยากได้เสื้อนะครับมาแข่งขันกันนะครับเหมือนแข่งกับเหมือนท่าปักธงอ่ะนะครับแข่งเหมือนกันเลยนะครับก็สะสมเพชรเท่านั้นเองนะครับตรงนี้นี่โอ้โหคนรางวัลที่1 40,000เลยนะครับผมโอ้โหดูดิมีแต่โหดดูดิยิ่งรองเท้านะเป็นแสนเลยนะครับดูดิ นะครับผมโอ้โหสองคู่ในประเทศไทยมั้งเนี่ยดูดิโคตรสุดนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมเข้ามาใหม่เนาะก็ ไว้เจอกันคลิปตอนเย็นไม่แน่อาจจะวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กับคำว่าสวัสดีครับ